อย่าเตะขาตั้งมันจะข้อมันจะเคลื่อน ยืนให้ห่างขาตั้ง ปิดไปยัง เริ่มใหม่แล้ว
ช็อตเมื่อกี้สวยมาก 2-0 2-0
อืมเตะเต็มไปเลยนะ เป็นใบ
สโมสรฟุตบอลเชียงราย TFCFC ครับได้ประตูเพิ่ม1ประตูครับโดยการทำเข้าประตูตัวเองของหมายเลข5สุวิชา ธรรมสิมา
เป็นลูกคอร์เนอร์คิก ของ ทีม INDYwichianburi FC ครับ ต้องแก้ตัวแล้วครับ จากลูกหลุดเดียวลูกนั้น โอ้ยเป็นลูกคอร์เนอร์คิกของทางด้าน ThaweeSC จับบอลพลาด แพทริก เฮ้ย เฮ้ย
เป็นสื่อเป็นสื่อ
เห็นแบบนี้แล้วหิวข้าวเลย ท้องล็อกเลย
อื้อหือ
เปิดสวย
ค้างอย่าเด็ก
2 0 4 นาที
กล้องมันสั่น
4
เฮ้ยอย่าเด็กค้างกล้องมันสั่นหนู อืม
เออ เขาทำอะไรอ่ะพ่อ
ยกกล้องลง
ไหน จะว่า ระดับตำนานทีมชาติไทย พ่อโค้ชโต้งเคยเป็นกัปตันด้วยเหรอ
เคย
แบบว่าเป็นกัปตันเหมือน แบบเป็นยาวๆเลยหรือว่าเป็นชั่วคราว
ก็ช่วงหนึ่งอะช่วงหนึ่งที่ได้
สโมสรฟุตบอลเชียงราย TSC FC ขอเป็นตัวผู้เล่นครับ
ขอแค่ได้เป็นช่วงหนึ่งก็สุดยอดแล้ว
ผู้เล่นเข้าหมายเลข 19 พิชิตพงษ์เฉยฉิว ผู้เล่นออกหมายเลข 24 ธีรพลอินสะอาด
มันเดียวว่าว่าไป ฟ้า โอ้
ต้องลงไปคุมเกมสั่งข้างนอกมันสั่งยาก ลงมาในสนามก็คุมเกมสั่ง
ถ้าโค้ชยิ่งไปนี่น่าจะดี
คือ2-0นี่ต้องเอาเก็บ3แต้มให้ได้ไม่ให้เสียต้องลงไปคุมเกมเอง
มินิเบรกเหรออ๋อไม่ใช่
นี่เลย
ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่มินิเบรกอันนี้เขามากินน้ำตอนเจ็บ
อ๋อเจ็บ
เดี๋ยวรอ8 นาทีก่อนก็ได้ เอา
มา